ไอ อาร์ เอส นะฮะหรือสรรพากรสหรัฐนั่นเอง มีการเอ่อ proposal ใหม่นะครับเข้าเก็บ tax หรือภาษีต่างๆนะครับให้ชัดเจน ตอนนี้ก็มีการพูดคุยกับหลายฝ่ายนะครับ ผมไม่แน่ใจว่านี่คือเขาเรียกว่าอะไร นี่คือการ copy หรือว่าพอเห็นฮ่องกงเขา move เยอะๆเนี่ยเอ่อ ไอ อาร์ เอส ก็จะมาทำบ้างนะตอนนี้ก็เลยเริ่มของการไปดูเรื่องของภาษีนะว่าเฮ้ยคุณไปจ่ายภาษีครบกันไหมนะครับแน่นอนแหละ พอเวลา bull run อ่ะนะ bull run มาแล้วอ่ะอืมก็เป็นห่วงว่าจะไม่จ่ายภาษีไงนะเพราะนะทุกคนเทรดได้กำไรใช่ไหมรัฐบาลห่วงอะไรฮะห่วงว่ามึงจะเลี่ยงภาษีหรือเปล่านะตอนนี้ ไอ อาร์ เอส ก็ทำดำเนินการทันทีนะเข้ามาดูภาษีคริปโต <coughs> พอ บี ที ซี กลับตัวเท่านั้นแหละนะฮะก็ดูกันต่อไปก็นี่เป็นอีก indicator หนึ่งเหมือนกันนะที่ที่น่าสนใจนะก่อนหน้านี้ไม่เคย move เลยนะตอนนี้ก็พอคริปโตกลับมาเด้งเท่านั้นนะก็บอกว่าจะเก็บภาษีเพิ่มทันทีนะก็มันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็เปิด hearing ไปเรียบร้อย เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะส่วนตัวมองว่าก็ดีละนะจะจัดเอาให้มันเอาอะไรก็ให้มันจบนะ regulation มันไม่ชัดสักทีนะไอ้ที่ผ่านมาก็ปล่อยให้มันค้างค้างคาคาแบบนี้มันลำบากนะฮะ regulation มันก็เลยไม่จบ ถ้า regulation จบมันถึงจะบูลง bull run อะไรได้นะครับอ่ะเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมีข่าวเรื่องของไอ้ spot อะไรนะ บอกว่าเนี่ย BlackRock นะนอกเหนือจากยื่นไอ้ตัว spot อะไรนะ Bitcoin อี ที เอฟ ก็ไปยื่น spot Ethereum อี ที เอฟ แล้วยังมีการล่าสุดจะมีการยื่น spot เอ็กซ์ อาร์ พี อี ที เอฟ นะโอ้มันอะไรจะขนาดนั้นนะกาวแบบเวอร์วังอลังการมากเลยนะครับ ปรากฏว่าทั้งหมดเป็นเรื่องหลอกนะฮะทั้งหมดเป็นเรื่องหลอกสำหรับไอ้ตัว เอ็กซ์ อาร์ พี Spot อี ที เอฟ อะไรเนี่ยนะฮะมันก็เป็น fake news เนี่ย fake พอมัน fake เนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะอีไอตัว เอ็กซ์ อาร์ พี มันก็ทิ้งเป็นไส้เลยนะ มันก็ขึ้นไปงั้นๆแหละ <laughs> แล้วก็กลับมาที่เดิมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนเนี้ย FUD มานะฮะ fake news มาดูดีๆนะ บางคนมือไวกูกดละ short short long long หายไปเยอะเลยนะ ระวังกันนิดนึงนะฮะ บางทีเช็คข่าวเช็คซอสกันนิดนึง ผมคงตามให้ไม่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรอกนะครับ แต่ว่าตามแบบมีสติแล้วกันนะครับ ขอบคุณคุณ Optican นะครับสำหรับอ่านถูกนะสำหรับ Super Chat นะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลย โอเค ถ้าผมลืมขอบคุณไปใครใครไปขอประทานอภัยด้วยนะ ขอบคุณนะฮะ อ่ะ ดูต่อ เฮ้ยเฮ้ยขยายต่อนะครับ นี่คือ เอ็กซ์ อาร์ พี นะฮะ ไปเราไปดูกันที่นี้นิดหนึ่งนะ Cointelegraph เดี๋ยวผมจะยำรวมกันแล้วมองทิศทางไปใหญ่ๆ ไกลๆ ยาวๆเลยนะครับ อีกสัญญาณหนึ่งที่ก็ยังต้องบอกว่า bullish สำหรับตัวคริปโตอยู่ดีนะครับ ก็เรื่องของ stable coin firm นะ Tether ในช่วง สี่ สัปดาห์ที่ผ่านมาเชื่อไหมฮะว่ามีการ mint หรือทุกคนไปแลกเหรียญ ยู เอส ดี ที กันเนี่ย สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้ my god นะฮะแลกกับ Tether นะ Tether นอนสบายใจเลยนะฮะ ตอนนี้ก็เยอะมากนะครับ ขึ้นมา สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะจาก สองพันยี่สิบสาม ณ เวลาเดียวกันนะ ต้องบอกว่าสุดๆนะสำหรับการแลก ยู เอส ดี ที ก็รู้ๆอยู่นะ เอาไปซื้อคริปโตกันนะนะ ก็ เงินเข้ามาใน Space พอสมควรแล้วนะ ไม่งั้นราคามันไม่ขึ้นขนาดนี้หรอกนะ รอแค่ อี ที เอฟ เท่านั้นใช่ไหมอืมอ่ะวิเคราะห์กันต่อเอ่อนอกเหนือจากนี้ครับ ราคาที่ดีดตัวสูงขึ้นมา เราเห็นการขยับเขยื้อนของทุกๆคนนะฮะไม่ว่าจะเป็น ไอ อาร์ เอส เองนะฮะสรรพากรอเมริกาก็ขยับเขยื้อนนะฮะข่าว fake news มันก็เริ่มมานะฮะแล้วก็ยังมีเรื่องของเมื่อกี้ใครนะ โคบี้นะก็มีการยื่นตัว Future อี ที เอฟ นะหลายสัญญาณมันพุ่งไปในทิศทางที่บวกนะสถาบันมาอีกทีหนึ่งแต่การเสพข่าวบวกๆเนี่ยต้องเสพอย่างมีสติผมถึงย้ำเสมอนะฮะอีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ Celsius นะฮะมี plan แล้วนะฮะพอราคา Bitcoin เด้งขึ้นมาเนี่ยสินทรัพย์คริปโตที่ตัวเองถือมันก็ขึ้นมาด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนจะมีความเป็นไปได้ในการจ่ายเจ้าหนี้อ่าก็เลยมีแผนที่เอ่อออกมาแล้วนะว่าเดี๋ยว Celsius เนี่ยจะเตรียมตัวจ่ายเจ้าหนี้เนี่ยในเดือนในในช่วงต้นปีหน้าเลยนะครับต้นปีหน้าเลยเนี่ยประมาณ next year นะประมาณ January เนี่ย early next year เขาใช้ว่า early next year ช่วงต้นปีต้นปีหน้านะมีการ plan ทำให้เราอดคิดไม่ได้นะว่าเอออย่างนี้คนที่ไปเจ๊งจากเซลเซียสนะฮะคุณไปตามข่าวดีๆนะคุณก็คุณจะไปเอาตังค์คืนจากตรงไหนอันนี้อย่างที่หนึ่งนะฮะอย่างที่สองเนี่ยมันมีนักลงทุนสถาบันไทยที่ไปลงไว้ด้วยไงเช่นไม่ต้องพูดนะ Z เนี่ย Zipmex เนี่ยนะ Zipmex ก็เป็นหนึ่งในคนที่เจ๊งจากเซลเซียสนะก็คิดว่าจะต้องได้เงินจากตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ <coughs> ทีนี้ผมเข้าใจว่าสัดส่วนที่ไปลงเซลเซียสกับ Babel เนี่ยมันไม่เท่ากันลงเซลเซียสเนี่ยน้อยกว่าเพราะฉะนั้นอาจจะได้คืนมาไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามันก็ควรต้องได้คืนถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปตามเรื่องด้วยนะว่าแล้วมันจะต้องมาแบ่งคืนนักลงทุนเนี่ยยังไงที่ไหนอย่างไรนะเราจะแบ่งคืนอย่างไรนะเพราะว่าเอ่อไม่งั้นเรื่องนี้มันก็จะเงียบไปนะถ้ามันเงียบไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไม่สามารถเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมันไม่มีใครกระตุกอยู่เรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็มันเป็นอีกเคสหนึ่งนะที่ที่เน้นย้ำว่าราคามันขึ้นแล้วนะแล้วก็จะมีคนที่เอ่อกลับมาสู่วงจรนะมีการคืนดอกบงดอกเบี้ยคืนไอตัวเอ่อหนี้กันนะฮะประมาณนี้ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อนะฮะอันนี้เลยแบบหนึ่งนะเอ่อ Core Pacific ครับก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับบริษัทเหมือง Core Pacific ถ้าใครเป็นมือใหม่มาอาจจะไม่ได้ตามเรื่องนี้นะครับก็ที่เจ๊งไปในช่วง bull ไอ้ bear market ที่ผ่านมานะเพราะว่าราคา Bitcoin ย่ำแย่มากแล้วก็ขุดแล้วมันไม่ได้กำไรอย่างนี้ดีกว่าเหมืองขุดแล้วไม่ได้กำไรแล้วก็ไปลงทุนเกินตัวในหลายๆเรื่องด้วย Core Pacific ก็เจ๊งไปช่วงที่ผ่านมานะครับก็มีแผนออกมาเช่นเดียวกันบอกว่าจะ exit bankruptcy นะก็จะออกจากการถูกล้มล้มละลายเหมือนกันทั้งหมดทั้งมวลนะฮะข่าวไม่ได้พูดแต่พวกเราก็พอจะเดาได้ไม่ยากนะว่าทำไมจู่ๆก็มีมีปัญญาออกมาจากออกมาจากการล้มละลายได้วะก็เพราะว่า บี ที ซี มันขึ้นก็เพราะว่า Bitcoin ขึ้นแล้วก็หลายๆเรื่องเนี่ยจากไม่จากติดลบอยู่ก็กลายมาเป็นอู้ฟู่ซะงั้นเลยนะครับเพราะราคามันขึ้นไปเยอะนะก็มีแผนนะว่าจะออกมาจาก bankruptcy นะมาดำเนินการแบบปกตินะภายในวันที่สิบห้านี้ January นี้นะครับก็เห็นไหมเซลเซียสเริ่มออก เอ่อ Core Pacific เริ่มออกทุกอย่างมันเริ่มสัญญาณบวกนะก็กลับมาไอ้ที่เคยเจ๊งๆเนี่ยมันก็กลับมาคืนลูกค้าได้บ้างหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็เอามาฝากอีกฝากอีกข่าวหนึ่งนะเป็นอีก indicator หนึ่งแล้วกันนะครับนอกเหนือจากนี้ครับสถาบันการเงินนะในช่วง สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยมี inflow บี ที ซี supply squeeze นะครับก็คือเงินเข้าแต่ว่า supply น้อยลงนะฮะก็เงินเข้ามาใน บี ที ซี แต่ บี ที ซี มีผลิตน้อยลงนะเพราะว่า halving ไปเรื่อยๆแล้วก็ supply ขุดได้น้อยลงเรื่อยๆนะครับก็ทำให้ราคาเนี่ยบีบตัวขึ้นนะฮะเราไปส่องดูกันนิดนึงนะว่า inflow เนี่ยเข้ามาตรงไหนได้บ้างนะในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเอ่อ weekly inflow นะครับก็เข้ามาใน Bitcoin เยอะสุดเห็นไหมครับสองร้อยสี่สิบ เข้ามาในส่วนของอันเนี้ยนะฮะเอ่อตรงไหนวะเข้ามาในส่วนเนี้ย purpose เอ่อเนี่ย ARK Investment ไม่น้อยนะฮะ ARK เนี่ยเอาไปเยอะนะ ยี่สิบเอ็ด share เนี่ย สี่สิบสี่จุดเก้า นะก็มี inflow เข้ามานะเข้ามาเยอะอยู่ นอกเหนือจากนี้เนี่ยถ้าไปดูในแนวประเทศนะฮะประเทศที่มี flow เข้ามานะใน exchange เนี่ยคริปโตเนี่ยนะฮะอันดับหนึ่งเชื่อไหมมันเป็นแคนาดาว่ะนะฮะหนึ่งศูนย์ห้านะก็อย่างว่าซีซี่มันอยู่ตรงนั้นนะนะก็จะมีเอ่อนั่นนะเป็นคนแคนาดาไปนะมันเนี่ยหนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ดนะฮะในขณะที่เอ่ออันดับสองเนี่ยอยู่แถวๆอเมริกานะครับ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะสวิตเยอรมันก็ตามมานะประมาณนี้นั่นคือ inflow exchange country นะถ้าแบ่งตามประเทศนะฮะก็อืมโอเค อันนี้คือ adoption นะที่บอก this is how adoption look like นะครับก็เป็นเรื่องของจำนวน wallet ที่ถือ บี ที ซี นะเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมไม่ค่อยเซอร์ไพรส์หรอกอืมเรื่องของจำนวน wallet โตขึ้นนะ <coughs> เพราะว่าคนมีความรู้ขึ้นมันก็ไปถือกันมากขึ้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากดูมากกว่าก็คือเอ่อ regulation นะ regulation เนี่ยเมื่อไหร่มันจะจบจบนะถ้า regulation จบเนี่ย บี ที ซี มันถึงจะมี adoption อย่างแท้จริงนะไอ้อย่างเงี้ยไม่เรียก adoption หรอกนะ ถึงแม้ไอ้ Twitter นี้จะบอกอย่างนี้เหมือน adoption นะ มันจะเป็น adoption ได้ยังไง แค่ถือไว้ในถือไว้ใน wallet เฉยๆนะฮะ <coughs> มันยังไม่มีการใช้งานจริงอะไรมากมายนะครับ ถ้าเป็น adoption จริงๆ มันต้องมันต้องลงมาสู่ real life ได้นะฮะอ่ะก็หวังว่า regulation มันจะจบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมาสู่การวิเคราะห์ของเราหน่อยหนึ่งนะครับยำรวมกัน ย้ำอีกรอบครับนะวันที่ สิบเจ็ด นี้จะเป็น สิบเจ็ด เนี่ยเนี่ยเห็นไหมสิบเจ็ด เดือน สิบ เดือน สิบเอ็ด เนี่ยเป็นวันที่สองเจ้านี้นะ Hashdex กับ Franken เนี่ยจะประกาศนะ first evaluation นะผมบอกได้เลยว่าโอกาสผ่านเนี่ยในความเห็นผมเนี่ยค่อนข้างยาก Hashdex กับ Franken เนี่ยใครฮะระดับ BlackRock เนี่ยยื่นครั้งแรกยังไม่ผ่านเลยนะ ยื่นครั้งแรกนี่ BlackRock ต้องไปรอครั้งที่ สาม แล้วนะฮะ ARK เนี่ยครั้งที่ สาม ไม่ผ่าน confirm แล้ว ต้องไปรอครั้งที่ สี่ ครั้งสุดท้ายนั่นเองนะครับแล้วก็ BlackRock Bitwise Wisdom Tree ยื่นมาแล้วนะ แล้วก็ สอง ครั้งแรกก็ไม่ผ่านนะฮะ <coughs> กำลังจะเข้าสู่ third evaluation ในในปีหน้ามันเดือนหนึ่งวันที่ สิบห้า สิบสี่ อะไรเงี้ยนะในรอบเดียวกัน BlackRock เนี่ยแถวเนี้ยยังต้องไปรอเนี่ยแถวๆนี้เลยนะฮะคอลัมน์สามแล้วแล้วไอ้ Hashdex กับ Franklin เนี่ยมันเป็นใครฮะมันมาถึงเนี่ยครั้งแรกผ่านได้เลยหรือนะฮะ ถึงความเป็นไปได้มันจะมีนะอย่างที่ผมบอกนะแต่ว่า มันก็ต้องประเมินนะมันเป็นไปได้งั้น เอาความรู้สึกก่อนนะอันนี้คือไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนแต่บอกไว้ก่อนว่ามันมีความเป็นไปได้มากๆที่จะไม่ผ่านนะฮะวันที่สิบเจ็ดแล้วพอมันไม่ผ่านมันเสียใจมันผิดหวังนะงั้นการ correction ของ บี ที ซี เตรียมตัวไว้หน่อยนะครับแล้วบางทีการ correction มันไม่จำเป็นต้องรอถึงวันที่สิบเจ็ด มันอาจจะ squeeze ไปใกล้ๆนะเช่นวันนี้วันที่สิบสี่แล้วนะบีบคั้นหัวใจสิบสี่เนี่ยมันก็เริ่มปรับตัวลงมาแล้วนะผมไม่แน่ใจว่าคุณจะไปรอสิบเจ็ดมันไม่ได้นะเผลอๆสิบห้า สิบหกเนี่ยมันก็เริ่ม มันมันเหมือนมันรู้ตัวมันก็จะไปมันจะลงมาก่อนแล้วนะฮะมันมีความเป็นไปได้มากๆเลยเพราะว่าอีเวนต์มันรออยู่นะอีเวนต์มันรออยู่แล้วเป็นอีเวนต์สำคัญมันเกี่ยวกับ อี ที เอฟ เพราะฉะนั้น Bitcoin ยังไงราคาก็ต้องจับตั้งจับตาประเด็นนี้งั้นคนที่เทรดสั้น ก็ไปดูกันดีๆนะครับส่วน Global X วันที่ยี่สิบเอ็ดไง Global X นี่มันแหกคอกกว่าเพื่อนเลยมันไปอยู่วันคนเดียวเป็น evaluation ครั้งที่สองแล้วนะครับของ Global X ครั้งที่หนึ่งก็ผ่านไปแล้วเดือนที่แล้วคือไม่ผ่านนะฮะเอ่อส่วนตัวมองว่าไม่น่าผ่านทั้งหมดนี่แหละนะฮะใครก็ไม่รู้นะเพิ่งจะมายื่นทีหลังแล้วจะมาผ่านอะไรครั้งแรกตลกนะฮะ BlackRock ยังรอดไปครั้งที่สามเลยผมว่าไอ้สามเจ้าเนี่ยไม่ผ่านนะฮะพอไม่ผ่านเนี่ยมันก็ต้องไปรอปีหน้านี่แหละนะปีหน้าก็อันนี้นะก็คือสิบเดือนหนึ่งกันต่อไปเพราะฉะนั้นราคาระยะสั้นมีสิทธิ์นะฮะโมเมนตัมก็สูงแล้วนะถ้าประกอบเหตุผลหลายๆอย่างนะโมเมนตัมก็สูง fundamental เราก็ดูแล้วมันก็เหนื่อยๆเหมือนกันนะสิบเจ็ดไม่น่าผ่านแล้วก็คุณก็ดูดีๆแล้วกันอย่าอย่าอย่า bullish เกินเหตุนะถึงแม้จะมีข่าวดีมามากมายนะครับแต่มันก็มีข่าวที่เราต้องจับตามองแบบนี้เช่นเดียวกันนะส่วนภาพใหญ่ปีหน้าผมวิเคราะห์ไปค่อนข้างเยอะนะฮะเรื่องของเงิน fund flow ที่จะเข้าไม่เข้าการแก้เงินเฟ้อถึงแม้ อี ที เอฟ จะผ่านแล้วมันก็เป็นแค่ประตูประตูหนึ่งที่ทำให้เงินมันเข้ามาแต่ว่าเข้ามาแล้วมันจะ to the moon แล้วมันจะไป all time high หรือเปล่าเนี่ยอันนี้เพื่อนๆต้องวิเคราะห์ต่ออีกทีนึงนะ อี ที เอฟ อย่างเดียวไม่สามารถดันไปถึง all time high ได้แต่ไม่ปฏิเสธว่าจะมีเงินก้อนหนึ่งเข้ามานะฮะเงินก้อนหนึ่งเข้ามาเข้ามาเสร็จปั๊บเฉพาะเงินที่เอามาถือเนี่ยมันไม่ได้สามารถดันไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะดันไปที่ all time high ได้หรือทะลุเลยขึ้นไปไกลๆเป็นแสนได้เนี่ยมันต้องเกิดจากความสมัครสมานสามัคคีพร้อมใจกันทั้งปลาวาฬปลาตัวน้อยปลาตัวใหญ่ทุกคนเห็นแล้วเอาแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไม่ ซื้อทุกราคาอันนี้มันคือ bull run จริงๆแล้วมันซื้อได้ไม่มีปัญหาแต่ทุกคนก็จะถาโถมเงินตัวเองเข้ามานะฮะเงินเหลืออะไรบางอย่างนะที่มันมีก๊อกสองก๊อกสามเนี่ยจะไข่ก๊อกตัวเองถมเข้ามานะถ้ามันเกิดเหตุการณ์งั้นเมื่อไหร่ มันถึงจะไปได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณจะหวังแค่นักลงทุนสถาบันลงตุ้มแล้วมันจะกลับไปที่ all time high มันไม่น่าใช่นะฮะมันไม่น่าใช่ก็ต้องดูสภาพเศรษฐกิจด้วยนะเรื่องเรื่องของการแก้เงินเฟ้อยังไม่จบนะแล้วก็จะมีการทำ คิว ที สถาบันพวกนี้ก็ยังคงต้องพึ่งพาเอ่อ traditional finance นะครับแล้วก็การซื้อบงบอนด์เขาก็ต้องไปถือหลายๆที่แหละนะฮะแต่อันนี้มันเป็นสินค้าใหม่ไงเขาไม่เคยถือมาก่อนเขาก็เอาเงินเข้ามาปึ๊กหนึ่งแล้วกันใส่มาหน่อย เขาก็ไม่เอาทั้งหมดที่เขามีใส่มาซะหน่อยนะเขาก็ใส่มาส่วนหนึ่งแค่นั้นเองนะครับแล้วคุณรู้ได้ไงว่า BlackRock เนี่ยเขาไม่ได้ซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะผมไม่อยากจะพูดถึงความเสี่ยงที่ BlackRock ซื้อมาก่อนหน้านี้นะถ้าเขาจริงๆเขาก็ซื้อมาก่อนหน้านี้แหละคุณคิดว่าระดับเขาไม่มีซื้อมาก่อนหน้านี้หรอกเผลอๆซื้อมาเยอะแล้วด้วยแล้วซื้อมาก่อนหน้านี้ซื้อมาเยอะแล้วทำยังไงนะกล้ายื่น อี ที เอฟ เนี่ยไม่มีซื้อมาก่อนตลกนะฮะอันนี้พูดยังไงผมก็ไม่เชื่อนะฮะมันซื้อไว้ระดับนี้แล้วนะโอ้โหกูรูเพียบนะฮะ expert เพียบทำไมจะไม่ซื้อไว้ก่อนซื้อเสร็จปั๊บเนี่ยเวลามันเด้งขึ้นไปเนี่ยไม่รู้ BlackRock จะเอาของยัดมือกันอีกหรือเปล่านะฮะมันคุณก็ต้อง คิดไปคิดกลับคิดกลับคิดไปเยอะๆหน่อยนะฮะงั้นไม่งั้นเนี่ยก็จะเป็นเมากันต่อไปนะประมาณนี้แต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันเป็นทิศทางที่บวกแหละนะฮะแต่ว่าอย่าเพิ่งกาวแบบเกินเหตุมันอะไรเนี่ยยิ้มฝันหวานกันตั้งแต่หัววันเนี่ยอันนี้ยังไม่ใช่นะครับแต่ว่า ทิศทางมันเริ่มปรับมาในทิศทางที่ดีอย่างน้อยเนี่ย การปรับฐานของ บี ที ซี ขึ้นมายืนในจุดที่มัน ครึ่งตารางบนนะพอครึ่งตารางบนเนี่ยมันมองแล้วมันก็ยังชื่นใจหน่อยถ้าตราบใดยังไม่กลับลงไปที่ครึ่งตารางล่างนะฮะก็น่าสนใจครึ่งหนึ่งนะมันนี่มัน สามหมื่น กว่ามันก็เลยครึ่งมาเรียบร้อยแล้วสำหรับ all time high ที่แล้วนะผมก็รู้สึกว่าเป็นฐานที่ดีแล้วก็อนาคตค่อนข้างสดใสแหละนะครับแต่ว่าการลงทุนก็ยังคงต้องระมัดระวังกันอย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วก็เรื่องสุดท้ายที่จะฝากไว้นะฮะเรื่องของการไว้ใจนะฮะไม่ว่า ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามนะฮะไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนนะฮะย้ำ มันก็มีการหลอกลวงนะฉ้อฉลฟอกเงิน แชร์ลูกโซ่ ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะกี่ร้อยปีร้อยปีที่แล้วร้อยปีนี้หรือร้อยปีข้างหน้า มันจะเกิดมิจฉาชีพทุกครั้งนะฮะไม่ว่ามันจะโลกมันจะมีเทคโนโลยีวิลิศมาหราแค่ไหนก็ตามนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเตือนเอาไว้เลยนะครับไม่มีใครไว้ใจได้นอกจาก ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคุณต้องไว้ใจตัวคุณเองคุณต้องมีความรู้ในการศึกษาคุณเข้ามาเล่นในวงการคริปโตผมบอกได้เลยนะว่าคริปโต คือถ้าแบบภาษาเพื่อนกันนี่คือนี่นี่คือนี่คือการลงทุนที่แบบ ซิ่งสุดแล้วอะถ้าแบบภาษาแบบเพื่อนๆกันคือเฮียสุดแล้วอะนะไม่มีอะไรเฮียกว่านี้แล้วนะฮะคือถ้าคุณอยู่ในสภาพเฮียเฮียแบบนี้ได้เนี่ยคุณก็ ไม่ต้องกลัวอย่างอื่นอันอื่นคืออันอื่นคือกระจอกนะฮะแต่พอมันสภาพมันเฮียขนาดเนี้ยคุณก็ต้อง คุณต้องปกป้องตัวคุณเองนะคุณคุณมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น มากกว่าการลงทุนทั่วไปปกติเยอะนะฮะ regulator ไม่มีคุณต้องดูแลตัวคุณเองคุณไว้ใจใครไม่ได้นะผมย้ำอีกรอบนะไม่ว่าเขาจะน่าไว้ใจแค่ไหนก็ตามนะคุณไว้ใจใครไม่ได้นะครับกระจายความเสี่ยงให้มันเยอะๆนะฮะอะไรที่คุณเห็นหน้าสื่อว่ามันดีๆ มันไม่เคยดีหรอก คุณรู้ได้ไงนะคุณรู้ได้ไงแล้วพอมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคุณปิดความเสี่ยงทุกอย่างหมดละเหลือแค่ความเสี่ยงสุดท้ายแล้วคุณแค่ไว้ใจผิดคนไปเท่านั้นนะ มันก็เกิดแบบ เอฟ ที เอ็กซ์ ไงมันก็เกิดแบบ เอ่อ นั่นแหละเซลเซียสมันก็เกิดแบบนั้นไงนะผมก็ยังย้ำอีกรอบนะว่า เอ่อการฉ้อโกงกันนะคนคนเลวอ่ะมันก็มีทุกยุคทุกสมัยแหละนะมันแค่แค่เปลี่ยนเครื่องมือกัน การหลอกคุณไปเรื่อยๆแค่นั้นเองนะครับสติมาปัญญาเกิดนะย้ำอีกรอบเพราะว่า เอ่อผมเริ่มเห็นกลิ่นไม่ค่อยดีละนะฮะ บูรันมันมาพร้อมโจรเสมอนะย้ำบูรันมันมาพร้อมโจรเสมอพอเวลาเอ่อบูรันมันมาไอ้โจรนี้มันชุกมากเลยนะฮะคุณระวังหน่อยเพราะว่าผมได้รับรายงานเนี่ยก็เยอะนะบางเคสผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรเยอะนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วกันฝากเอาไว้นะครับขอบคุณที่ส่ง Super Chat มานะสำหรับคุณณัฐนันพัฒน์นะฮะขอบคุณมากเลยขอบคุณ คุณนันพัฒน์ คุณออปติเชียนส์เมื่อกี้บอกไปแล้วคุณพีทนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณฮัตเวลนะครับขอบคุณมากเลยสำหรับเอ่อ เอ่อ Super Chat นะฮะอาจารย์พูดเรื่อง BlackRock โคตรดุ <laughs> คุณมันเป็นอย่างนั้นแหละชีวิตความจริงมันไม่ได้มันไม่ได้สวยงามอย่างที่พวกเราคิดนะคุณรู้ไหมว่า ยักษ์ใหญ่เบื้องหลังเขาคุยอะไรกันนะฮะเขาคุยกันทั้งนั้นแหละนะครับเขาเขาแค่เอาพวกเราเป็นเม่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอ่อฉลาดนะฮะ move ก่อนเสมอแล้วก็มองไปไกลๆนะครับศึกษาหาข้อมูลเยอะๆก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับสุดท้ายระวังนะครับว่า bull run สุดท้ายมันจะมาพร้อมโจรเสมอนะครับจะทำอะไรจะไปไหน ศึกษาดีๆอย่าลืมกระจายความเสี่ยงเยอะๆอ่ะขอบคุณที่ติดตามนะแล้วก็พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับใครชอบช่องนี้ก็ฝากกดไลค์นะกดไลค์ไม่ได้เสียตังค์อะไรมากมายนะครับก็ช่วยให้กำลังใจผมได้นะแล้วก็ จะไปที่ Shopee นะก็ข้างล่างนะ shopee dot co dot th slash biggie สิบสี่ ก็ซื้อของได้หรือว่าจะไปที่กดปุ่มจอยด้านล่างนะที่ YouTube ก็ได้นะครับเป็นสมาชิกนะก็ทุนทรัพย์ที่เพื่อนๆสนับสนุนมาก็ผมก็เอามาทำข่าวให้เพื่อนๆนี่แหละทำสารคดีทำข้อมูลต่างๆจะเก็บหอมรอมริบตรงนี้ไว้ใช้นะฮะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณทุกครั้งที่เป็นกำลังใจให้เสมอไปแล้วครับสวัสดีทุกคน Have a nice day ครับ บ๊ายบาย